ปีนี้ยังไม่ได้กินเลยนะทุกคน
แปลกเลยปีนี้เราไม่ได้กินทุเรียนเลยอ่ะ
ใช่เราแบบว่ายุ่งแค่ไหนเรายังไม่ได้กินทุเรียนเลยมันคือของปลอม
งั้นเราลองทำสถิติไหมปีนี้ไม่กินกัน
ไม่ได้ หรือว่าจะเอาลูกนะคะ ลูกนี้ 5,000 แม่ค้าขาย 9,500
ครับ
ของปลอม
นี่โอ้โหรู้เลยว่ามันกรอบอ่ะ แล้วมันนุ่มข้างในอ่ะชน
ฝาแฝดกัน
กรอบนอกนุ่มใน
โอ้โหดูความเยิ้มเลยมะ
คือการหาแฟนมันแค่อยู่ที่นิ้วมือ
แอปไหนวะเอาโหลดให้หน่อยเดี๋ยว ฮะมาถามมันจะชอบแบบแค่
ไม่เป็นไรโบให้พี่โหลด
คือวันนี้เราจะมาซื้อกุ้งที่ตลาดสดธนบุรีทุกคนเพื่อไปทำกุ้งแกะใช่ป่ะแล้วซื้อปูด้วยมาทำปูแกะพอมันเดินผ่านดงทุเรียนเนี่ยกลิ่นมันยั่วมาก
อือหือ ไม่ไหวแล้ว
อ่ะไป
ปีนี้ยังไม่ได้กินเลยนะทุกคน
แปลกเลยปีนี้เราไม่ได้กินทุเรียนเลยอ่ะ
ใช่เราแบบว่ายุ่งแค่ไหนเรายังไม่ได้กินทุเรียนเลยมันคือของปลอม
งั้นเราลองทำสถิติไหมปีนี้ไม่กินกัน
ไม่ได้ หรือว่าจะเอาลูกนะคะ
โอ้โหมีทุเรียนยักษ์ไปดูเร็ว
ลูกนี้ 5,000
ลูกนี้ 5,000
แต่แม่ค้าขาย 9,500
ครับ
ของปลอม ไม่มันของปลอม
รู้ของปลอมร้านนี้เลยทุกคนร้านครอบเหมียว โอ้โห
ลูกชิมก่อน
อ่ะให้ชิมก่อนขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ให้
ะ
ะ
คุณแม่ชิมมั่ง
อ๋อได้ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
อร่อยอ่ะ
เป็นไงบ้าง เฮ้ย
อืม
อร่อยขอบคุณครับเป็นไงบ้างที่นี่
อร่อย
ดีไหม เขาให้ชิมด้วยนะร้านนี้
โอเคกินแค่นี้เลยปะกลับ
กลับแล้วปะป้าขอบคุณครับกลับแล้วครับ
ไม่
บ๊ายบาย
เขาแกะให้อยู่
นี่
อยากได้ลูกเล็กๆชอบกินภูเล็กๆค่ะได้อันนี้ได้เลยค่ะ
ได้ไหม
ได้
เอามาลูกหนึ่งโอเค
โดนป้ายยา
ไข่ปลายาที่เรา
องุ่นแม่มดค่ะ
องุ่นแม่มด
ใช่
ลองกินดู
อ่ะป๊าป๊าชิมพร้อมกันค่ะมาก็ไม่เคยกินนะ
มันคือองุ่นอะไรอ่ะ ไม่มีเม็ดเลยครับ
เอาพวงนี้แหละค่ะ
โดนป้ายยาเรียบร้อย
เอาพวงนี้เลยค่ะโอเคค่ะ
นี่มาอันนี้200 บาท
อันนี้ลูกค่ะ
ว้าวสวยมากเลยลูกเนี้ย
สองมือค่ะ
นี่โอ้โหรู้เลยว่ามันกรอบอะ แล้วมันนุ่มข้างในอะชน
ฝาแฝดกัน
กรอบนอกนุ่มใน
ฝาแฝด
มันคือทุเรียนโคตรดีอันเนี้ยกรอบนอก
เนื้อแน่นมากเลยอ่ะ
หนูเห็นป๊าหลายทีป๊าเรียกว่าที่รักอ่ะ
อืม
ปลารักกับหมาไง เจอลูกแซวอ่ะทุกคน เฮ้ยทุเรียนดีมากอ่ะ
อืม อร่อย
600นี่ถือว่าดีมากนะ
อืม
ซื้อกลับบ้านเยอะๆไหม
เอาป่ะแล้วเอาตังค์ที่ไหนอ่ะ
เป็นล้านๆเลย
เป็นล้านๆเลย
เอาไหม
เมนูที่เราจะทำในวันนี้ทุกคนนั่นก็คือปูแกะกุ้งแกะ
อืม
แล้วไม่พอทุกคนราดข้าวมัน
อือหือ
ด้วยลาวามันกุ้งมันปูของบ้านเรา อร่อย เดี๋ยวเราจะไปซื้อกุ้งเผาของที่นี่เลยให้เขาเผาให้เลยสดๆเลยเพราะว่าถ้าเรากลับบ้านไปเผาอ่ะคงไม่ได้กินวันนี้
อือหือ อืม
<laughs> ซื้ออะไรก่อนปูหรือกุ้งก่อน
กุ้งค่ะ
ไปซื้อน้ำก่อน
หิวน้ำเหรอคะรักป๊าป๊าไหม
ค่ะ
รักแค่ไหน
ขอลอง
รักแค่ไหน
รักมากๆ
น่ารักอ่ะโอเคปะ เนี่ย ดงบ่อกุ้งเลยเนี่ย ว้าว ดูกุ้งดิเต็มเลยทุกคนสดๆเลยเนี่ยนี่ทุกคนเวลาวิธีเลือกกุ้งใช่ไหมที่หัวมันเยอะๆต้องทำไงครับ
ได้ค่ะ ได้ ได้ค่ะ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมมันจะดำๆเยอะๆใช่ไหมแสดงว่ามันเยอะ
จับหัวอย่างเดียวห้ามจับข้างหน้า เขามีบริการน็อกแล้วก็ย่างให้ฟรีนะทุกคนแล้วก็ choice ในการเลือกน้ำจิ้มคือมี2แบบมีแบบเผ็ดน้อยกับเผ็ดเลยแล้วพี่เขาแนะนำว่าให้เอาแบบเผ็ดมากไป
เพราะว่า
สีแดงแล้วจะติดใจเขาพูดแบบนี้
นี่ทุกคนชั่งมาเรียบร้อยแล้ว โอ้โหเกือบ2 โลหน่อยพี่ได้เอาไปเลยครับย่างเลยครับ พอเราเลือกกุ้งเสร็จทุกคนเขาก็จะมาย่างให้ตรงนี้เลยโอ้โห หอมๆเนี่ยยืนอยู่นี่คือหอมมากเลยอ่ะ นี่ใส่กล่องไปครับ ว้าวช่วยเขาย่างกุ้งหน่อยลูกปะ ไปช่วยหน่อยเร็ว จริงเหรอโอ้โหขอบคุณ อ๋อขอบคุณมากครับดูบ่อยๆนะ
ใช่แฟนผมดูแต่รอบที่แล้วที่ว่าพี่มาซื้อกุ้งกินนะครับ
งั้นวันนี้คุณก็ได้อยู่ในช่อง BB Memory แล้วนะครับขอบคุณครับอ๋อสวัสดีครับบ๊ายบายมีถ่ายรูปตรงนู้นด้วย ขอบคุณครับ ปูแกะดูดิ เนื้อเน้นๆเลยเนี่ยมาเราซื้อเป็นปูแล้วไปแกะเองได้ไหม
ก็น่าจะประมาณทุ่มหนึ่งอะ
ทุ่มหนึ่งถึงได้กินถ้าซื้อไปแกะเองพี่ครับผมเอาอันนี้แล้วกันครับพี่ นี่เอากล่องนี้ด้วยกล่องเท่าไหร่นะครับอันนี้ กล่อง400 400 บาทเอาเนี่ยกลับบ้านไปแล้วก็ไปเวฟสัก
2-3 นาที
2-3 นาทีสดไหม
วันต่อวันไม่สดเลย
อ๋อเราทำวันต่อวันเลยโอเคเอานี่ ไปครับ ตอนนี้เราได้กุ้งเผาเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ได้ปูแกะเรียบร้อยแล้วด้วยใช่ไหม
ใช่
ที่เราอยากกินนะทุกคนเพราะอะไรวะเราดูคลิปบิวล่าสุดที่ทำที่บ้านสวนโกบิวทำข้าวมันกุ้งแกะแต่เราอะจะทำทั้งกุ้งแกะและปูแกะแล้วเอามันกุ้งมันปูบ้านเรามันราดลงไปในข้าวแล้วกินกับกุ้งเผากินกับปูแกะโอ้โหมันจะอร่อยแค่ไหนราดซีฟู้ดด้วยทุกคนโอเคตอนนี้ได้เรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่
ครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้ว
โอเคไหม
โอเค
รักป๊าป๊าไหม
รัก
ชอบถามเขาว่ารักเราไหมโอ้โหเอากล้องเอียงอะกล้องเอียงเอาใหม่ได้ไหมอะ โอเคทุกคน
ทุกอย่างเสร็จแล้วนะขออนุญาตไปแจกจานก่อนนะคะ
ข้าว กุ้งแกะปูบีบ ข้าวกุ้งแกะปูบีบ ขอบคุณค่ะ
ลูกค้าจะทานอันไหนคะ
ทุกคนสวยไหมจานนี้ขายได้ไหมมะ
จานนี้เหรอคะ 159 บาทค่ะ
ใช่ ลงทุนไปเกือบ 3,000 ขาย159 บาทใครอยากกินมันกุ้งมันปูแบบนี้ทุกคนสั่งซื้อได้ที่ LINE แอดตัวเฮียนะครับลองสั่งไปกินดูอย่างนี้เลยทุกคน
คุณแม่ตักให้คุณแม่ตักให้
โอ้โหเดี๋ยวก็ลุกนิดเดียว โอ้โหดูความเยอะเลยมะ ทุกคนเอ้ยหน้าไปบุ๊กเยอะไหมตอนนี้ ดูครับตอนนี้ครับนี่ตักใส่ถ้วยนี้เลยให้น้องบีบี เนี่ยถ้าคุณซื้อกระปุกมันกุ้งมันปูของบ้านเราไปคุณจะได้แบบนี้ นี่เฮ้ยบีบีจิ้มอะไรอะ จิ้มอะไรอะ มันกุ้งกับมันปูสองอย่างรวมกันเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วมีนี่ด้วยทุกคนเขาเรียกว่าแขนปูป่ะ
ใช่ไหม
ใช่ไหมแขนปูป่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่
เขาเรียกว่ากันเชียงเอ้ยก้ามเหรอก้ามปูนี่โอ้โห ของน้องบีบี
ทำซอสหวานให้คนนิดนึงนะคะ
ไปไหนครับ ไปทำซอสหวาน
เหนื่อยจริงๆบ้านเราเนี่ยเหนื่อยจริงๆบ้านเราเนี่ย
มาไม่ได้ยิน เหนื่อยจริงๆบ้านเราเนี่ย
นี่ทุกคนเพิ่มความอร่อยบอกแล้วว่าซอสอันนี้คือซอสอเนกประสงค์
ใส่อะไรก็ได้ซอสนี้ก็สั่งซื้อได้ที่ไลน์แอดตัวเฮียนะทุกคนบีบีชอบมากเอามาราดกับข้าวแบบเนี้ยความจริงอ่ะเขาเอาไปปิ้งกับหม่าล่าใช่ไหมทาเนื้อสัตว์ก่อนปิ้ง นี่ อุ้ย
ว้าวเพิ่มความอร่อยตรงนี้
ทำยังไงอ่ะ
จุ่มๆแล้วก็อ้ำ
อ๋ออ้ำเป็นไงบ้าง
เก่ง
เยี่ยม
ไม่แต่ช้อนมันไปไหนหมดแล้วพ่อ
อ๋อช้อนปลาลืมขอโทษครับ ต้องกินยังไงปลาราดเลยได้ไหม
แล้วเนี่ย
อะไรนะคะ
ปลาราดเลยได้ไหม
หยิบช้อนมั่วแล้วเนี่ย
ตักใส่จาน
หยิบช้อนมั่วแล้วเนี่ย
ตักใส่จานค่ะ
ไม่อยากกินอันนี้เลยอ่ะ
ไม่ได้ตักใส่จาน
นี่มาม่าราดซีฟู้ดได้ไปนั่นหน่อยค่ะ
เดี๋ยวลูกจะกินไม่ได้
โอเคราดตรงนี้ก็ได้ค่ะ เอาละโอเคไปครับ
มาเพื่อนหนูแล้ว
ไหน
ป้า อร่อยมาก
จะบอกว่าเราขายเองเราแทบจะไม่ได้กินเพราะเราไม่พอขายทุกคน
นี่เรื่องจริงทุกคนเห็นไหมล่ะเฮียเอามันกุ้งมันปูมากินเมื่อไหร่ ไม่พอขายมีแต่เอาปูออกมากิน
เราจะบอกว่า
ที่รักขากุ้งค่ะ
เฮ้ยป๊าป๊าเรียกเป็นที่รัก
กุ้งนะคะ
เดี๋ยวนี้ยิ่งโตยิ่งแซวพ่อแม่
ป๊าอย่าพูดที่รักที่รัก
ทำไมอ่ะก็หมาม่าเป็นที่รักของป๊าป๊านี่
มันจักจี้มันจักจี้
จักรจี้ เอามาขาราดให้หน่อยได้ไหมคะ
น่ะ
ราดตรงนี้เลยค่ะ
เอาลาด
ขออีกเยอะนิดนึงค่ะ
ใช้เมียตัวเองลาดใช้เมียตัวเองลาด
ค่ะ ก็เป็นเมียแบบป้าไงป้าต้องใช้ได้สิใช่ไหมก็แค่วานไหว้วานไงเพราะว่าอะไรป่ะแฟนกันคือคนที่ support กันใช่ไหมช่วยเหลือกันหวังดีต่อกันไงใช่ไหมป้ามาม่าก็หวังดีต่อป้ามาม่าก็ตักให้ป้าไงถูกต้องไหม
อร่อยอ่ะ
สุดๆทุกคน
อร่อยมากทุกคนเราเพิ่งแบบเคยกินจริงจังแบบนี้เลยเนาะปกติเราแบบเหนื่อยเนาะเรากินแบบแวบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่นี่มาดูใกล้ๆ คุณ
อ๋อทุกคนชอบถามว่ามันปูมันกุ้งต่างกันยังไง ต่างที่สีต่างที่รสชาติต่างที่กลิ่น
ถูกต้อง
ต่างที่เฮียใส่แต่งกลิ่นเทียมไปอะค่ะ
นี่เล่นกันเองแล้วนะ
เราลองไปกินข้าวกุ้งแกะทั่วกรุงเทพเลยไหมคะ
เอาป่ะตะลุยกินข้าวกุ้งแกะ ใครอยากให้ทำคอมเมนต์มาไปนะทุกคน
บีบีตอนแบบป้าอุ้มมันไปความรู้สึกยังไงลูก
มันรู้สึกแบบว่าสดชื่นอ่ะ
จริงเหรอ
สบายไง มันเป็นคนไม่กินหัวกุ้งใช่ไหม
มันไปหยิบน้ำให้หน่อยได้ไหมคะ
ซูม เข้ามานี่ มือมันจะพันกันละทุกคนตอนนี้
ได้แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวไปหยิบให้
นี่
ปารู้ไหมว่ามันมีคลิปหนึ่งอะมาย้อนไปดูตัวเองอะมากินแบบไม่พูดไม่จาไม่อะไรก้มหน้ากินอย่างเดียวกินอร่อยมากอะ
ไม่ได้คลิปหนึ่งเดี๋ยวนี้มันเป็นแบบนั้น
จริงเหรอ
มันจะก้มหน้าก้มตากินทุกคนเพราะอะไรรู้ป่ะ ถ้าเราทำคลิปวันไหนอะแม่มุกจะไม่ได้กินข้าวเขาจะเหนื่อยมากกับการทำคลิปเขาจะแบบทั้งซื้อทั้งทำทั้งจัดวัตถุดิบทั้งเตรียมวัตถุดิบทั้งจัดจานเขาจะไม่ได้กินข้าวเลยทุกคนเฮียก็พยายามบอกเฮ้ยกินกินกินนะแต่เขาแบบขอทำให้เสร็จก่อน แล้วเขาก็จะมาโหยตอนถ่ายคลิปเนี่ย นี่เฮียบรรยายรสชาติมันกุ้งให้ฟังนะพอมันกินเข้าไปคำแรกอะ
อ่ะ
โอ้ยยังไม่ทำอะไรเลย
กูกำลังจะบรรยายมันกุ้ง
มาค่ะสุธีคะ
กูว่าเดี๋ยวมีอีกดอก เอามาเลยครับสุธีมาอีกดอกครับ กำลังจะบรรยายรสชาติมันกุ้งเลย
รอแป๊บนึงเดี๋ยวบีถ่ายงานเสร็จแล้วบีไป
โดนแว่ซะก่อน
โบถามว่าบีบีไปว่ายน้ำไหมบีบีพูดอะไรปะ
พูดว่าอะไร
รอแป๊บนึงเดี๋ยวบีถ่ายงานเสร็จแล้วบีไป
เขารู้หน้าที่เขารู้หน้าที่ทุกอย่างโกโบกับป๊าป๊าเป็นอะไรกัน
โกโบเป็นเจ้าที่เอ้ย
เอาหุ้ย
เจ้าหนี้
หุ้ย กูไม่รู้นะมึงพูดเองนะมึงจะกลายเป็นเจ้าที่ของที่นี่
อุ้ยผมไม่ได้พูดเจ้าที่ของที่นี่ผมพูด
ก็มึงพูดเองอะ
โอ๊ย
ผิด
นั่งไอ้
บาร์บี้อยู่นะ
โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ
เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ได้ไงวะบี
ขอโทษโกโบก่อน
ขอโทษครับ สุดๆแล้วอะตอนเนี้ย
บีบี ยืมไปสอนโกโบที่บ้านได้ไหมลูก
ถ้าในบ้านใครนะมีการแบบว่าเสียงดังหรือทำอย่างนี้กันนะพูดเลย
พูดว่า
1 2ขอโทษก่อน
อร่อยมากเนี่ยกล้องอยู่ไหนอะ
อะไรนะ กล้องกูอยู่นี่มึงจะมุดไปทำไม มึงกินนี่ดู มันปูเฮียไม่เคยได้ให้ใครให้กินเลยนะเพราะมันขายไม่ทัน
อันนี้กินแล้วหมอบอกคอเลสเตอรอลเกิน
มา
มันกุ้งใช่ไหมมันปูใช่ปะ
มาขา มามา
ทำไมลูกเอาอะไร
จะเปื้อนอ่ะ
เนี่ยทุกคนดูนี่จุ่มเนี่ย จุ่มอย่างเงี้ย
บ้าดูก่อนดูสภาพบีบีก่อนบ้าทำหนูเละเทะหมดเลย
โอ้
กี่ขวบแล้ววะบี
อันนี้ป้าทำเหรอไม่ถึงป้าโดนมืออย่างนี้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวป้าซักชุดให้นะโอเคไหม
เหมือนมากินข้าวเย็น
โอเคไหม
ขอโทษหนูก่อน
บาบีบีขอโทษนะป้าทำชุดหนูเลอะนะขอโทษนะคะ
โบยังจำเป็นอยู่ป่ะตอนนี้
จำเป็น <laughs> จำเป็น โบกินข้าวดู ปูม้าเฮียช้าเพราะเฮียแกะมันอยู่
ป้ามามาอยู่ไหนอ่ะ
เพิ่งอ่านเหรอ
ป้ามามาอยู่ไหน
มาม้าอยู่ในบ้านค่ะลูกกำลังหาน้ำมาให้เรากินอยู่ ไม่ต้องกลัวลูกแค่เสื้อเลยเดี๋ยวป้าซักให้เขากลัวแม่เขา
ถ้าเกิดว่าเสื้อเลอะพี่บุ๊กจะทำยังไง
ถ้ามาม้าเห็นออกมาจะพูดว่าอะไร
อย่ามาล่ำเหลือบีเหย
ไม่เห็นน่ากลัวเลยลูกมาหลังมาล่ำมาเหลือ
แล้วมาทำหน้ายังไง
แต่ของจริงน่ากลัวแต่ของจริงน่ากลัวนะ
คือบุ๊กอะไม่ได้เป็นคนน่ากลัวเลยนะการวางตัวของเขาอะมันทำให้เราน่าเกรงใจเขาอะจริงใช่ไหมมาม่าไม่ได้น่ากลัวอะไรใช่ไหม
แต่น่ากลัวนะ
แต่น่ากลัวนะ นั่นไง
เอาแล้ว
เอาแล้ว มาทำอะไรพูดมาเลย มาไม่อยู่มาไม่อยู่ อร่อยไหม
เหมือนเรียกว่ามาทำอะไรก็ไม่รู้อะ
ฮะ เธออยากให้โบกิน อร่อยไหมล่ะ
หนูขอโทษนะหนูทำชุดเปื้อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซัก
เย่
จบนะโอเคไหม
อย่างบ้างเป็นเหลือบีเหย
โบนี่ค่ะ โบเห็นในบ้านยังคะ
โบก็ถ้านึกภาพก็กินไม่ลงอ่ะ
อะไรนะมา
ไปวินน้ำลูก
น้องสัญญาว่าจะไปว่ายน้ำนะโบจะได้กิน
ได้กินได้
เดี๋ยวเฮียไปว่ายน้ำด้วยไปว่ายด้วยกัน มาตักขึ้นมา
วันนี้ควบคุมน้ำหนักมาทั้งวันเลยนะเว้ย
จริงป่ะเพื่อมากินอันนี้ไงมื้อนี้อร่อยไง
ไม่มีใครกินใช่ไหม
ไม่มีค่ะลูก กินได้ จะเอาอันใหม่ไหมคะ
โคตรอร่อยเลย
ไอ้อย่างว่าน้ำมันเหลือ
ไหนก็ได้
ได้กินกับผักด้วยนะ
ระวังหกนะคะ
มื้อขอกินจริงจังหน่อย
แล้วปกติกินจริงจังไหม
ก็เกือบจะจริงจัง
อร่อยว่ะ
ถังขยะตรงนี้นะคะ
รู้ว่าผมไม่ได้กินแบบนี้มานานแล้วอะ
เฮียอยากให้โบกินมันหน่อยราดไปทุกคนแบบนี้โอ้โห
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ เหยแปลว่าอะไรมาเวลาพูดทำไมต้องแบบ บาสเหยเหยแปลว่าอะไรก็บาสเฉยๆได้ไหมบาสอ่ะ
เป็นคำสร้อยแบบว่า ป้า อะไรเงี้ย
อ๋อ ให้รู้ว่าแบบว่าเริ่มมีอารมณ์แล้วนะอะไรประมาณนั้น
ใช่
ถ้าเกิดบาสขาบาสบาสบาสอะไรไม่ได้แต่บาสเหยเหยนี่คือแบบขึ้นละเริ่มขึ้นละ
ใช่ค่ะ
เฮียโบเหมือนตะบะแตกอะ
<laughs> มันกิน ทุกคนลองซื้อไปคนละกระปุก
ว่ายน้ำนะ
ว่ายน้ำอยู่แล้วลองซื้อไปคนละกระปุกมันกุ้งกับมันปูแล้วคุณจะได้รสชาติแบบนี้
ว่าหนูจะว่ายน้ำ
มันคือก็ขอมาม้าก่อน ถ้ามาม้าไม่ให้บีก็ไปไม่ได้
หนูขอไปว่ายน้ำ
ได้ค่ะ
จบสัญญา โกโบยืนอยู่ข้างบนแล้วโยนบีบีลงมาได้ไหม
อร่อย
อร่อยมาก
หน้ามันเปลี่ยนไป โยนได้ไหม
ได้เหรอได้เหรอ
ได้เหรอ
ทุกคนชอบว่าบีบีหน้าเหมือนโบ
เออเอาทำไมวะเหมือนตรงไหนเขาบอกว่ายิ่งแต่งหน้ายิ่งเหมือน
บีบีเหมือนโกโบอ่ะ
ทุกคน
รู้ไหมถ้าบีบีเหมือนหน้าโกโบแสดงว่าบีบีเป็นลูกโกโบ หนูว่ายน้ำโดยที่ไม่มีชูชีพได้แล้ว
โอ้โกโบเห็นแล้วบีบีเก่งมากเลย
เฮียสอนบีบีว่ายน้ำตั้งแต่เด็กอ่ะ
เพราะว่าเฮียอยากให้บีบีว่ายเป็นเหรอ
เพราะว่าไม่อยากให้ต้องไปเสียตังค์เรียน
โบก็ชงไปให้อย่างดีเลยอ่ะ
ขอบคุณมากครับ
โบกินเสร็จแล้วลูกไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย
โอ้ยขึ้นแม่งในหัวกุ้งเลย
โกโบ
มันอยู่ในอาหารนะ
บ้านโกโบ
บีบีก็มาดิทำไมบีบีไม่มาโกโบร้อยบีบีมาเล่นทุกวัน
ป๊าป๊าไม่ให้ไปบ้านโกโบ
นะ
พอป๊าพูดกับบีบีตอนไหนว่าไม่ให้ไป
มีคนกีดกันระหว่างเราสองคนเนาะบีบีเนาะ
สุดๆจริงๆเฮ้ยกินไปถ้าไม่งั้นก็ไม่ว่ายน้ำก็แค่นั้นแหละ
พอแล้ว ถ้าโบกินขนาดนี้แล้วเฮียไม่ว่ายน้ำเฮียเจอโบแน่
เอ้าเฮียไม่เห็นโบกินอะไรเลย
เห็นไหมเนี่ย
เฮียโบกินนี่
ไปว่ายน้ำด้วย
ครึ่งนี้เลยเนี่ย
ไม่เอาอิ่มแล้ว
โอเคไม่เป็นไร
มันอ้วนตอนออกกำลังกายมันทรมาน
ก็ไม่เป็นไรไงก็เจอกัน
รู้ป่ะวันนี้เกือบเป็นลมอ่ะ
เพราะว่า
เล่นท่าเนี้ยยกลูกบอลแล้วเคลี้ยงทุ่มอ่ะ
หิวข้าวเหรอ
เขาบอกว่าเราต้องเล่นให้สม่ำเสมอนะบีบีต้องหัดออกกำลังกายตั้งแต่เด็กนะโอเคป่ะ
ซีฟู้ดมาแล้วจ้ะ
การออกกำลังกายจะทำให้เราแข็งแรงขึ้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบีต้องไปสระว่ายน้ำเพราะบีนัดกับโกโบไว้แล้วไม่งั้นโกโบโกรธนะลูก
ไปเที่ยวห้างกับป้าไหม
ไม่ไปกับโกโบ
บีบีไปกับป้าไหมไปเล่นของเล่น
ป้าหมูบอกว่าอย่าไปกับโกโบ
อ๋อก็อย่าไปโกโบของพี่กันป้าก่อน โอ้ยบี นี่ป้านะ
เลิกพูดค่ะเพราะปากเหม็นมาก
มาแล้วครับทุกคนน้ำพริกกากหมูเจ้าดังใน TikTok โอ้โห มึงอย่าหยุดนะ
ได้ไหม
พี่บุ๊กทำไมทำอย่างนี้วะ
ทำไมอ่ะ
บุ๊กเหย
โบเหยโบเหย
ทุเรียนอยู่ไหนเหย
ทุเรียนอยู่ไหนเอ่ย
โบเหยทุเรียนเหย
บีบีอร่อยมากเลยอะ ว้ายทุเรียนเหยว้ายพี่บีนี่ของโกโบนี่ของบีบีนี่ของบีบีนี่
ไม่แบ่งกันแบ่งกัน
เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ
โกโบให้อันใหญ่เลยนะ
เป่ายิงฉุบ
เอาอันเล็ก
ไม่ทะเลาะกัน
ไม่ถ้าบีบีหอมแก้มโกโบโกโบจะให้ ให้โกโบกินเอง
อุ้ยมึงช็อต feel มันอีกแล้วนะเว้ย
หลานก็รู้ว่าแกล้ง
มึงเคยทำอย่างนี้ได้ยังไง
โกโบรักบีบีไหมอ่ะบีบีถามบีบีโกโบรักบีบีไหม
โกโบรัก
ใช่หลานเขาสัมผัสได้เขารู้สึกได้เขารู้ว่าอันไหนเราเล่นกันเนาะบีบีเมื่อกี้โกโบเล่นไหม แล้วป๊าป๊าเป็นอะไรอะป๊าป๊าเป็นอะไร
ป๊าเป็นอะไรป๊าเป็นพ่อใช่ไหม
ป๊าคือลุงข้างบ้าน
เฮ้ยป๊าป๊าคือลุงข้างบ้าน
แล้วใครเป็นพ่อบีบีอะสรุป
บี
ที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 
เฮ้ย
เจ๊กทีแล้ว
เฮียบอกให้มากินทุเรียนแป๊บนึง
ได้เดี๋ยวไปแป๊บนึง
ครับ
ครับ
เธอรักเฮียไหมเนี่ย
ฮะ
รักเฮียไหม
รัก
รักแค่ไหน
รักที่สุดเลยฮะแต่รักน้อยกว่าโบฮะ
เออ มันอยู่เป็นเนาะสุอะ
อยู่เป็น
เออมันอยู่เป็นว่ะ พี่บุ๊กตอนคบกับเฮียให้บุ๊กดูหมอดูปะ
ไม่ดูแต่ไปขอ
เขาขอแล้วเขาได้เลยเว้ยฟ้าส่งให้เนี่ยพุ่งลงมาเลย
ได้แบบนี้เลยเหรอ ตอนขอยังไงอะ
น่า ตีลังกาขอมั้ง ไม่ไหวแล้วมาม่าไปทำอะไรมา
อ๋อตอนนั้นก็คือแบบ
หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ป่ะ
ต้องเป็นพฤหัสเท่านั้น3 ทุ่มต้องใช้ดอกกุหลาบแดง9 ดอกค่ะไปไหว้พระ
แม่นมาก
แล้วก็บอกว่าแบบขอให้แบบได้เจอคนดีๆใครที่แบบว่าไม่ดีก็ขอให้แบบว่า
ใส่แว่นให้หน่อย
เหมือนหลุดพ้นไปนู่นนี่นั่นแบบว่าให้เจอคนดีที่แบบรักเราจริงๆแบบเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เจอเฮีย
และคนคนนั้นก็ต้องเป็นเธอ แล้วเขาก็เจอเฮียเลยเว้ยหลังจากที่ไหว้ฟ้าก็ส่งมาให้เลย
แล้วดีจริงไหมคนเนี้ย
แล้วก็มีลูก
มึงถามอะไรกันต้องการคำตอบว่าอะไรอ่ะต้องการคำตอบว่า
ตอบได้แค่หนึ่งไง
คือ
แต่เผื่อฟุกตอบอย่างอื่น
แล้วบอกตัวเฮียก่อนเจอกันอ่ะมันถึงมีขออะไรไหม
ขอ
ขอใคร
เดี๋ยวไปเล่าในช่องโบทุกคนตามไปดู
ได้ไม่มีปัญหาเว้ยมึงอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะก็เดี๋ยวกูไปอยู่ช่องมึงกูก็เหมือนกันแหละ ไม่มีปัญหาอะไรหรอกตั้งแต่เฮียมีมันเป็นน้องนะเฮียไม่เคยเห็นมันมีแฟนเลยจนมาทุกทีเฮียไม่เคยเห็นโบมีแฟนเลย
ไม่เคยมีแฟนเลย
ไม่เคย
พอเรียนจบก็ยังไม่มีนะรู้ปะ
เรียนจบยังไม่มีเลยอ่ะ
เพราะแต่บีบีมีได้มันเป็นประสบการณ์
ตอบแตกอ่ะ
คือพอเรียนจบอ่ะมันก็ยังไม่มี ไม่มีแฟนที่นี้คือไม่หาแล้วก็อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆ
ไม่ได้จะไขว่หาไม่ได้แบบวอนว่าต้องมีแฟน
โฟกัสงานอย่างเดียวงานเรามันไม่ได้เจอใครมันอยู่แต่บ้านก็เลยแบบเล่นแอปแบบหาอุ้ยเล่นนานมากนะเป็นปีอะ
แอปหาคู่อะ
ปี2 ปีแล้วมั้งหรือว่าปีเดียวนี่แหละ
คือตั้งใจเลยกูจะได้แอปเนี้ยหาแฟน
เล่นนานแล้วเล่นเล่นหยุดหยุดเพราะว่ามันยากมากที่จะเจอคน match เข้าใจป่ะแบบว่าคือการหาแฟนมันแค่อยู่ที่นิ้วมือจะแบบปัดจะเจอจะไม่เจออะไรเงี้ย
ก็แล้วแต่กู
มันเจอกันง่ายเข้าใจใช่ป่ะแล้วมันก็
แอปไหนวะเอาโหลดให้หน่อยดิ ฮะมาถามมันจะชอบแบบแค่
ไม่เป็นไรโบให้พี่โหลด
เฮียเข้าใจป่ะว่าเราคุยกันหลายคนแต่มันจะรู้สึกคลิกแค่แบบมันจะรู้สึกรอคนเดียวอะ
แล้วตัวทีทำไมถึงเล่นอะแอปเนี้ย
แล้วสุธีโคตรตลกเลยไม่เล่านะสุเดี๋ยวไปเล่าในช่องโบ
ได้เดี๋ยวไปเล่าช่องโบฮะ
ก่อนเขาจะมาเจอโบอะเขาคุยหลายคนมากแบบคุยเป็น 5-6 คนอะเขาหยุดแล้ว reset ใหม่หมดเลยเพราะอะไรป่ะ
มันเครียดฮะมันหลายคน
เฮ้ย
แล้วบางทีคือมันลืมแล้วก็เรียกชื่ออีกคนมา
จริงไหมเนี่ย ไม่หลายคนนั่นเคยไปเจอป่ะ
ไม่เคยเลยฮะ
อ๋อแต่คุยอย่างเดียว
ใช่
เราเรียกชื่อผิดอะเข้าใจป่ะเหมือนคุยกับคนนี้แล้วไปเรียกอีกคนนึงอะ
อ๋อมันเครียด
แล้วสุธีทำไงตอนนั้นอะตกใจป่ะ
มันรู้สึกว่าทำไมเรามันเครียดขนาดนี้
แล้วเขาเป็นคนอย่างเงี้ยเฮียเข้าใจป่ะเขาเป็นคน
ก็เลยเลิกหมดเลยก็เลยเลิก
เปิดอะ
reset ใหม่หมดเลย
reset ปุ๊บมาเจอโบยังไง
ก็คุยทีละคนอย่างเดียว
แล้วทำไมถึงกดมาเจอโบใครกดใครก่อน
ผมน่าจะกดก่อน
เพราะว่าอะไรถึงกด
เพราะว่าโบ
มึงจะกระชอกทำไมอ่ะ
น่าจะ
เฮียต้องเฮีย
น่าจะพูดได้ไหม
ไม่ได้
ใช่ มันไม่มั่นใจไม่ได้นะสุตรงนี้มันต้องหนักแน่นนิดนึง เฮ้ยลืมพูดไปเรื่องมู
ไม่ก็คือไง ยังไง
จะบอกว่าก่อนที่จะเจอสุธีอ่ะคือโบเล่นแอปเนี้ยมานานมากแต่มันเป็นช่วงวันเกิดโบพอดีเว้ยเพื่อนอ่ะเอากำไลอันนึงมาให้มันเป็นกำไลสีชมพูเป็นกำไลเกี่ยวกับมูเรื่องความรักซึ่งเดี๋ยวโบจะให้บีบีต่อลูก
เฮ้ยโอ้โห
ซึ่งตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรจะใส่นะเพราะว่ารู้สึกว่าอยากหาก็ใส่ไว้ใส่แล้วประมาณแบบ 3-4 เดือนอะ ช่วงมกราคุยกับสุธี ก็คือได้เลยแบบรู้สึกคลิกเพราะว่า
ตั้ง 3-4 เดือนนะ
ก็ต้อง 3-4 เดือนทำไมอะโบจะเชื่อว่าเป็นเพราะกำไลแล้วเฮียจะทำไมอะ
ก็กูไม่ได้มีอะไรมึงจะมีปัญหากูปะล่ะเอาปะล่ะ เฮียถามกูสุธีว่าใครเป็นคนกดใครก่อนสุธีก็คือน่าจะเป็นผม
เป็นผมฮะ
ไม่ใช่เอาคำว่าน่าจะออกไป
ก็คือผมกด
ก็คือ
เธอส่งอีโมจิอะไรมา
น่าจะเป็นลูกยิ้ม
น่าจะ
และผิดด้วย
ร้านแรกที่เฮียพาพี่บุ๊กไปกินร้านไหนฮะ
ร้านแรกเฮียไม่เคยพาเข้าไปมีอยากเขาพาเฮียไป ดีนแอนเดลูก้า แถวสาทร
เฮียขอพี่บุ๊กเป็นแฟนวันที่เท่าไหร่ฮะ
26 กันยายน
นุ้ย
สุธีขอมาเป็นแฟนวันที่เท่าไหร่
วันที่ 4 มิถุนายน
อ้าวเงียบเลย <laughs> คุยกันเรื่องนี้เงียบกันหมดเลย
ถูกแล้ว
ถูกหรือเปล่า
ของป้าก็ไม่ถูกนะ
ป้าก็เพาะตอบไปงั้นแหละ
เฮ้ย
แล้วเราแต่งงานวันที่เท่าไหร่คะ
แต่งงานวันที่ 1 กรกฎาคม
2,000 เท่าไหร่คะ
2,500 แป๊บนึงนะ 2561 จริงเป๊ะแล้วดูทีคุยกับโบครั้งแรกวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่ 2 กุมภาพันธ์ฮะ
แล้วแต่นะอันนี้คุยกันเองนะเนี่ยถามไม่เฉย
อะไร
จำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
จำได้ขนาดนั้น
เดทครั้งแรกกันที่ไหนเจอกันแล้วไปเดทกันอ่ะ
ข้าวร้านแรก
กินได้ที่ไหน
ไอ้นี่ไอ้อะไรมูลฟาร์มป่ะ
มูลฟาร์ม
ไม่ใช่
อะไร ไม่ใช่นี่คืออะไร
ที่แรกที่ไปคือ
ไปเป็นคเนต
เอาสรุปกันเดทกันที่พระพิฆเนศก่อน
แต่เราตอบฉะเชิงเทราถูกแล้วนะ
ก็ฉะเชิงเทราแต่เราไปพิฆเนศก่อนโมลาฟัง
แต่เรากินอะไรที่ไหน
อย่าเพิ่งเปลี่ยนเรื่องเลย
ไหนเฮียกับบุ๊กเฮียถามได้เลยเพราะเฮียแบบไม่มีพลาดเลยเพราะว่า
พี่บุ๊กใส่รองเท้าเบอร์อะไรฮะ
แล้วเนี่ย เบอร์ 8 ใช่ป่ะ เห็นป่ะโห
<laughs>
ครั้งที่3เราไปเที่ยวที่ไหนกัน
ครั้งที่3
หลังจากพาต้า
เราไปเที่ยวตลาดหัวตะเข้นะ
ไม่ใช่
ไปวาดรูปเหรอ
อุ้ย
ไปเที่ยวตลาดเสร็จมันมีที่หนึ่งที่เราไปต่อ
จากตลาดไอ้วันที่3เนี่ยใช่ไหมไอ้ครั้งที่3ใช่ไหม
มันคือเมืองอะไรเมือง
อ๋อ เราไปสมุทรปราการเมืองลับแลนั่นน่ะ
เมืองลับแล มีอะไรไหมไม่มีกูจะปิดแล้ว
ปิดเถอะ
ไม่ไปกินข้าวกี่ครั้งถึงขอเป็นแฟนไปกินร้าน
อันนี้น่าสนใจ
ถามเธอ
มื้อแรกที่กินข้าวใครเป็นคนเลี้ยง
ห่างครึ่งฮะ
โบชอบกินน้ำอะไร
โบกินชอบกินน้ำเปล่า
อ๋อไม่ชอบกินน้ำอะไร
ไม่ชอบกินน้ำอัดลม
อันนี้ถูกต้องโบใส่รองเท้าไซส์อะไร
42กับ41ฮะ
นั่นเฮียใส่แล้ว ไม่เดี๋ยวตัวนี้
ไม่เธอใส่41ไม่ก็42
นั่นใส่เฮีย
ไม่มันจริงปะล่ะ
โบใส่40
เว้ย
เอามาจากไหน41 42
ก็เธอใส่ของเราแล้วเธอใส่สบายอ่ะ
อ๋อ
ก็มันหลวม
ไม่มึงฟังก่อนการที่ให้แฟนใส่แล้วสบายคือสิ่งที่เขา
ไม่ต้องพยายามให้ท้าย
ไม่ก็41แล้วเขาใส่แล้วเขาพอดี
โบใส่40
โอเคโอเค
โอเคทุกคนยังไงก็ฝากอุดหนุนมันกุ้งมันปูของบ้านเราด้วยทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครอบครัวแล้วกันสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย